All that scratching is making me itch.
กินไปแค่ซองเดียว น้ำหนักลด 3 กิโลแม่ น้ำหนักลด 3 กิโลจ้ะ กินไปแค่ซองเดียว สวัสดีค่ะ มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Oilly Diary ค่ะ Oilly Diary วันนี้ก็คือแบบตื่นเต้นมาก เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าคือมีคนเข้าไปดูคลิปเกี่ยวกับแบบการลดน้ำหนัก หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการลดน้ำหนักเนี้ยเยอะมาก แล้วก็ด้วยความโชคดีที่แบบว่าฉันทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟสุดดีท็อกทุกคน แล้วคราวนี้น้ำหนักลดนะคะ น้ำหนักลดโดยที่แบบว่าไม่มีการออกกำลังกายเลย ขอเน้นย้ำว่าไม่มีการออกกำลังกายเลย ดื่มแค่กาแฟนะคะ เป็นจำนวน 5 วันนะคะ 5 วันนี้คือดื่มแค่กาแฟ แล้วก็ไม่มีการออกกำลังกายเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้ทุกคน น้ำหนักที่ฉันลดนะคะ ตั้ง 3 กิโลทุกคน น้ำหนักลด 3 กิโลใน 5 วัน มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะ แล้วดิฉันไม่ได้ออกกำลังกายอีกเด้อ คลิปนี้คือเล่นใหญ่มาก อยากจะบอกว่ามันสมกับการเล่นใหญ่จริงๆทุกคน เราไปดูเลยว่ากาแฟยี่ห้อนี้มันคือกาแฟอะไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูก่อนว่าน้ำหนักที่ออยชั่งไว้นะคะ ก่อนที่ออยจะดื่มกาแฟตัวนี้ก็คือน้ำหนักอยู่ที่ 49.94 ค่ะ 49.94 นะคะ อีกไม่กี่กรัมนะคะ ฉันจะถึง 4 อีกไม่กี่กรัมนะคะ อีฉันจะถึง 50 อยู่แล้วนะคะ ถ้า 50 นี่คือได้เปลี่ยนไซส์กางเกงใหม่ทั้งตู้แน่นอนค่ะ ซึ่งกาแฟยี่ห้อนี้ทุกคนเป็นกาแฟดีท็อกลดน้ำหนักที่ราคาถูกมาก อยากจะบอกว่าทำไมราคาถูกมากคือ 5 ซองทุกคน 5 ซองราคาแค่ 35 บาท คือในไลน์กาแฟลดน้ำหนักอะ5 ซอง 35 บาทนี่คือราคาถูกมากนะ เราจะเห็นพวกชาลดน้ำหนัก โกโก้ลดน้ำหนัก กาแฟลดน้ำหนักนะคะ คือแบบ490 390 490 ก็คือบางยี่ห้อได้ 15 ซอง บางยี่ห้อได้ 10 ซอง คือมันไม่ถึง 1 เดือนด้วยซ้ำอะทุกคน แต่อันเนี้ยนะ ราคา 35 บาทเราได้ถึง 5 ซองนะคะ นั่นก็คือ Beauty Slim Plus Detoxy ค่ะ นี่เป็นกาแฟตัวนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยซื้อมาที่ Big C Mini นะทุกคน แต่ไม่มั่นใจว่าที่เซเว่นจะมีหรือเปล่า แต่อันเนี้ยซื้อมาจาก Big C Mini ซื้อมาจาก Big C Mini นะคะ คือตอนแรกอะตั้งใจจะไปเอาอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่บังเอิญมันไปเตะตาตรงที่ว่ายี่ห้อเนี้ยมีรูปแพนเค้กทุกคน คือมีรูปแพนเค้กอยู่ที่ซองนะคะ เราก็เฮ้ย พอดูเห็นรูปแพนเค้กแล้วแบบเฮ้ยแพนเค้กเป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็พอมาดูราคาแล้วเฮ้ยแบบราคามันถูกอีกเนี่ยดิฉันก็เลยหยิบมานะคะ โอเคค่ะ กาแฟอันนี้มันมีดีอะไรนะคะ ตัว Beauty Slim Plus Detoxy นะคะ เป็นกาแฟสูตรพิเศษที่ช่วยลดน้ำหนักสารพิษนะคะ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ ใครมีปัญหาธาตุแข็งนะคะ ขับถ่ายไม่ปกติ ขับถ่ายทีไรนี่คือแบบกว่าจะเบ่งออกนะคะ ตัวกาแฟตัวนี้ช่วยได้นะคะ แล้วเน้นย้ำว่าคือดื่มเข้าไปแล้วว่า ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำทุกคนเอาหัวรับประกันได้เลยไม่ปวดบิดนะคะออยทานต่อเนื่องมา 5 วัน ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำมันไม่ปวดบิดเลย ก็คือเหมือนเข้าห้องน้ำปกติ มีแต่อีฉันนะชอบอันนะคะ เพราะว่าคือยังไม่อยากเข้าอ่ะ คืออยากให้มันมาเยอะๆแล้วค่อยออกอ่ะ <laughs> ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ ก็คือมันแบบมันไม่ได้ปวดบิดเลย มันต่างจากไฟเบอร์ทุกคน ไฟเบอร์ที่ฉันจะกินแล้วอีฉันจะชอบปวดบิดนิดนึง บางยี่ห้อก็ปวด บางยี่ห้อก็ไม่ปวดนะคะ ปวดบิดนิดบิดน้อยบิดมาก แล้วแต่ยี่ห้อ แต่ว่าส่วนมาก ต้องใช้คำว่าส่วนมาก จะปวดบิดก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ อันนี้คือไฟเบอร์นะ แต่กาแฟของ Beauty Slim นี่คือไม่ได้ปวดบิดก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ เขาจะเน้นการขับถ่ายโดยธรรมชาติ การขับถ่ายโดยธรรมชาตินั่นก็คือ ขับถ่ายแบบว่าไม่มีการปวดท้องเหมือนท้องเสียหรือปวดบิดนะคะ มันจะเป็นการแบบขับถ่ายแบบธรรมชาติ ธรรมชาติของมนุษย์จะต้องขับถ่ายทุกวันนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่า บางวันขับถ่าย2ครั้ง บางวันขับถ่าย4ครั้ง ฟังไม่ผิด มีวันหนึ่ง5วันเนี้ยมีแค่วันเดียวที่ขับถ่าย4ครั้งแต่มันเป็นการขับถ่ายที่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลย เป็นการขับถ่ายที่มันไม่ใช่ขับถ่ายท้องเสียทุกคน มันเป็นการขับถ่ายกินแล้วออก กินแล้วออก กินแล้วออกอย่างเงี้ย แต่ว่ามาตรฐานของการขับถ่ายก็คือขับถ่าย2ครั้งต่อ1วัน สำหรับออยช่วงที่กิน Beauty Slim นะจะขับถ่าย2ครั้งต่อ1วัน แล้ว Beauty Slim เนี่ยทำไมเขาถึงทำให้เราเอ้ยมันขับถ่ายระบบขับถ่ายเราดีขึ้น เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของชาเขียว มะขาม ส้มแขก มีเห็ดหลินจือ มีถั่วขาวนะคะ แล้วก็มีมะขามป้อม ก็คือรู้อยู่แล้วว่าพวกมะขามป้อมชา พวกมะขามป้อมอ่ะมันช่วยในเรื่องการขับถ่ายนะ พวกมะขามป้อม ถั่วขาวอ่ะมันทำเกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนัก คุมน้ำหนักนะคะ แล้วก็พวกชาเขียวอ่ะมันจะช่วย burn ชาเขียวอ่ะคือเขาประโยชน์ของเขาก็คือมันจะช่วย burn เผาผลาญพลังงานนะคะ คนที่ช่วยออกกำลังกายเนี่ยชอบออกกำลังกายเขาจะชอบดื่มชาเขียวนะคะ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้น การเผาผลาญพลังงานช่วยให้เวลาออกกำลังกายอ่ะมันเผาผลาญพลังงานได้เร็วขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ส่วนประกอบที่สำคัญ ของเจ้ากาแฟ Beauty Slim เนี่ยนั่นก็คือผงไซเลียมฮัส ทุกคนจะงงว่าผงไซเลียมฮัสคืออะไร ผงไซเลียมฮัสคือเป็น เส้นใยจากพืชที่มาจากธรรมชาติ ดังนั้นเวลาที่ออยชงเนี่ย เขาจะมีการตกตะกอนนะคะทุกคน เขาจะมีการตกตะกอน ถ้าเราดื่มในขณะที่มันกำลังร้อนๆหรืออุ่นๆอยู่เนี่ย คือถ้าเราคนๆใช่ปะ ความตกตะกอนของมันก็จะหายไป แต่ถ้าตราบใดที่อุ่นนิดหน่อยไปหาเย็นนะคะ มันจะเป็นการตกตะกอนเหมือนเจลลี่ ผงไซเลนฮับอ่ะมันจะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นตกตะกอนเหมือนเจลลี่นะคะ ออยก็เคยลองจับดูเฮ้ยมันก็นิ่มๆๆน่ารักดีอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีผลใดๆกับร่างกาย ไม่ได้ส่งผลเสียกับร่างกายนะคะ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าอีผลเนี้ยมันปลอดภัยกับร่างกายของเราแน่นอน ข้อดีของ Beauty Slim Plus Detoxy นี่คืออะไร ข้อดีของมันก็คือ 1 เป็นสูตรกาแฟ ที่ช่วยในการดีท็อกเป็นสูตรกาแฟสูตรที่ดีมาก 2 เป็นกาแฟที่รสชาติไม่ได้หวานโดดหวานนำ คือเหมาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยไม่ชอบหวานอะไม่ชอบกินหวานอย่างเงี้ย คือทุกคนรู้แล้วว่าน้ำตาลมันแย่ต่อร่างกายมันทำให้เราอ้วนนะคะ คืออันนี้มันคือแบบหวานพอดีหวานกลมกล่อม เนี่ยคือแบบชอบความหวานของเขาคือแบบฉันชอบความหวาน ในระดับนี้ ความหวานเหมือนอารมณ์ที่แบบว่าเราไปสั่ง ชากาแฟ แล้วเราบอกว่าหวาน 25% 30% ประมาณนี้นะคะ ข้อที่ 3 นั่นก็คือ กลิ่นเขาหอมมาก มันเป็นกลิ่นของสมุนไพรอะทุกคน ชงแล้วกลิ่นเขาโชยมานะคะ มันทำให้เราแบบอยากดื่มอย่างเงี้ย ดื่มง่าย 4 ไม่อ้วน เพราะว่า 50 แคลอรี่ คือกาแฟ 1 แก้วนะคะ 50 แคลอรี่เท่านั้น ดังนั้นไม่ทำให้เราอ้วน 5 ช่วยควบคุมน้ำหนัก เหมาะสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ พอดื่มไปแล้วนะ รู้สึกว่าแบบความอยากอาหารน่ะน้อยลง แต่ก็ยังกินอยู่นะ แค่ว่าฉันกินไม่หมด คือถ้าสั่งอาหารตามสั่งปกติเคยกินหมด ก็คือแบบอาจจะกินไม่หมดอย่างเงี้ย ออยอะคือแบบ อาหารน่ะ รู้สึกว่าความอยากอาหารน้อยลงนะคะ ความอยากอาหารน้อยลง แล้วก็ มันทำให้เราอะน้ำหนักลดอะทุกคนตั้ง 3 กิโล 6 นะคะ 6 นั่นก็คือช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเรามันดีขึ้นนะคะ ไปดีท็อกลำไส้ คือทุกอย่างที่เรากินเข้าไปอะ แล้วมันขับถ่ายออกมา ออยว่ามันดีนะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมันไม่ทำให้เราอ้วน และทำไมมันช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้ แล้วก็มัน คือกินเข้าไปแล้วอะ เรารู้สึกอะอยากอาหารน้อยลงอะค่ะ เหมือนเป็นการควบคุมน้ำหนักไปในตัว ส่วนวิธีการดื่มชงนะคะ ข้างซองเขาจะบอกว่า ชงในน้ำ 120 ml นะคะ ต่อ 1 ซอง คือชงกาแฟดื่มก่อน 15 นาทีนะคะ หลังจากนั้น 15-20 นาทีค่อยไปกินอาหารเช้านะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่า 4-6 ชั่วโมงคุณเตรียมตัวที่จะขับถ่ายออกมาได้เลย แต่สำหรับออยไม่เคยถึง 4 ชั่วโมงนะคะ ประมาณแบบ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมง ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งถึง 3 ชั่วโมงออยก็แบบเรียบร้อยเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะคะ ครั้งที่ 1 ส่วนครั้งที่ 2 ก็คือรอบบ่ายค่ะ วันหนึ่งออยจะเข้าห้องน้ำ2รอบนะคะ หมายถึงว่ากินเจ้าตัวนี้นะ จะเข้าห้องน้ำ2รอบจากปกติก็คือบางวันอึบางวันไม่อึนะคะ ขับถ่ายยากช่วงนี้ถ้าไม่มีตัวช่วยขับถ่ายยากมาก อันนี้ลดน้ำหนักได้ไหม confirm ว่าลดน้ำหนักได้ค่ะ นี่คือหลักฐานคลิปนะคะ คือนี่คือหลักฐานที่ว่าทำไมถึงลดน้ำหนักได้ก่อนที่ออยกินดูพุงสิจ๊ะ ดูพุงนี่นะคะ ดูพุง แล้วหลังจากที่ออยกินดูพุงค่ะ ดูรูปพุงค่ะ แล้วน้ำหนักที่ได้นะคะ ก่อนกิน 49.98 หลังกิน 46.93 ค่ะ น้ำหนักออยลดไป 3 กิโลนะคะ น้ำหนักออยลดไป 3 กิโลใน 5 วันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของหรืออยากชิม 35 บาท เสียเงินไปเหอะ 5 วัน 35 บาท แล้วคุณจะรู้ว่าตัวนี้มันช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวที่บอกว่ามันลดน้ำหนักได้นะ เพราะว่าฉันลองกินกับตัวเองนะคะแค่ขอขีดเส้นใต้ลดน้ำหนักได้ เพราะฉันทดลองผลิตภัณฑ์นี้ด้วยตัวเองนะคะ พอทดลองแล้วมันได้ผลน้ำหนักลดจริง ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์ แชร์การที่แบบทำยังไงให้ผอมให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Big C Mini ส่วน 7-Eleven ไม่รู้เดี๋ยวหลังจากที่ปล่อยคลิปไปอาจจะไปเดินที่เซเว่นแล้วก็ไปเช็คให้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าที่เซเว่นมีไหมนะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วจะมาตอบว่าที่เซเว่นมีหรือไม่มีค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว อยากหุ่นดียังไง 35 บาท ไปจัดกันได้นะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ